นี่ครับ จากกู้ภัยครับกลายเป็นผู้ประสบภัยเรียบร้อยครับผม <laughs> จมเยอะกว่าผู้ประสบภัยอีกครับ นี่ครับเอียงแข็งแรงเลย ออกบ่ได้เลยครับตอนแรกว่าแต่สิเลียนออกได้ครับพอหางจมแล้วไปบ่ได้เลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับ ต้อมสุรเดชและ YM357A จากค่าย yanmar เหมือนเดิมครับวันนี้จะ มีภารกิจไปเก็บกู้นะครับรถ kubota แล้วครับท่าน ก็น่าจะเป็น MU49 นะให้ผมเดานะเพราะว่าเจ้าของเขามี2คันครับ มี MU49 คันหนึ่งแล้วก็ M62 คันหนึ่งนะครับ แต่ผมเดาว่าน่าจะเป็น MU49 ครับนี่ก็เป็นทางเข้านะครับผมวิ่งมาแล้ว2 กิโลกว่าๆนะครับน่าจะ3 กิโลแล้วแหละ แต่รถหมู่บ้านเขามีเขาก็ไม่ใช้นะครับผมจะใช้รถผมครับผมก็ต้องมานะครับ ด้วยความที่เป็น ญาติกันนะครับ <laughs> ก็ต้องมาครับ ดินแห้งๆอย่างนี้นะครับ แต่ตรงนั้นมันมีน้ำครับผม ดูนะครับเดี๋ยวกำลังส่องหารถอยู่ครับผมกำลังเดินทางไปครับอยู่ด้วยกันเรื่อยๆนะครับ ก่อนอื่นก็ อย่าลืมกดติดตาม ผมด้วยนะครับ เป็น หน้าใหม่ แห่งวงการทั้งยูทูบเบอร์ทั้งรถไถครับผมก็บอกกันตรงๆนี่แหละครับถ้าตรงไหน พี่ๆนะไม่ถูกใจตรงไหนฝากติชมด้วยนะครับ นี่ครับวิ่งเข้าไปครับ ยังไม่เห็นรถเลยนะครับ อ๋อเห็น หลังคาแล้วครับตรงต้นตาลนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นหลังต้นตาลนะครับ เดี๋ยวไปพอไปถึงเดี๋ยวจะเริ่มเปิดกล้องอีกทีนึงนะครับนี่ครับบางจุดก็มีน้ำนะเพราะว่าเขาปล่อยมารวมกันไว้ครับเพราะว่าช่วงนั้นมันฝนตกติดต่อกันนานเลยนะครับทำให้มีน้ำขังแล้วก็น้ำเยอะแต่ตอนนี้ฝนทิ้งช่วงแล้วครับก็จะเป็นข้าวเริ่มแห้งแล้ว อ๋อมาถึงแล้วครับนู่นครับเป้าหมายเราครับ นี่ครับ ยังไม่ทราบรุ่นนะครับต้อง ไปแล้วครับเป้าหมายเราอยู่นู่นครับผม เดี๋ยวต้องดูทางเข้าดีๆก่อนครับ ไม่งั้นเราจะซวยไปด้วยครับผม นี่ครับ มันเป็นนาลอกนะครับ นาลอกครับ มันแห้งนะครับ มันไม่มีน้ำนะครับ แต่ว่ามัน นี่นะครับ อย่างที่เห็น จัง จังแหละ จังแหละพี่น้อง นี่แหละครับ อย่างที่บอกครับ ตั้งแต่ตรงนู้นแล้วครับ ไม่น่าเอาตัวนี้มาครับผม MU49 เหมือนเดิมครับ ก็มาประจำตำแหน่งเรียบร้อยครับผม เนื่องจากนี่นะครับ รถมันอยู่ในส่วนที่เป็นหล่มนะครับ แล้วโซ่ของผมมันสั้นนะครับ โซ่เป็นโซ่นอกนะครับ US 280 นะครับ แต่ความยาวแค่ 6 เมตรครับผม มันสั้นครับ แล้วก็รถ MU49 เขาไม่มีที่ให้เกี่ยวด้วยครับ ก็หาที่เกี่ยวครับผม แล้วก็จะไปเป็นคานหลังคานะครับ คานหลังคาก็น่าจะเหมาะสมที่สุด เพราะเป็นคานหลังคานิรภัยด้วยนะครับ น็อตสี่ตัวแข็งแรงแข็งแรงจะเอาอยู่ครับผม ดีกว่าดึงตรงผานไถนะครับ ไม่ควรทำนะครับ ดึงตรงผานไถ ก็ถอยรถมาในตำแหน่งที่รถคันลากจูงมันก็เป็นมาอยู่ในตำแหน่งหล่มด้วยนะครับ ตรงนี้มันหล่มครับผม
แล้วก็จุดนี้มันมีคอเกี่ยวชัดเจนครับผม ยันมา YM357A ครับผม เซียนลากกับคันนี้เป็นประจำอยู่แล้วครับ พอได้ที่แล้วผมก็จะขึ้นรถ เตรียมตัวลากจูงครับผม
ครับก็เนื่องจากในรถคัน
จูงครับ เหมือนกันนะครับ
เนื่องจาก
สั้นนะครับก็ต้อง
ลมด้วยกันนะครับ
ไม่ลมด้วยกันก็
ประมาณนี้ครับผมดูตาม
นะครับ
ยังไม่ ครับ
จูงมันจะจมนะครับก็เลย
ต้องเอาออกก่อนครับ เนี่ยนะครับรอยแรกนะครับ
พอรถ
ลากจูงออกปลด
นะครับเอารถลากจูงออกเสร็จเปลี่ยนเหลี่ยมดึงนะครับเพราะว่าตรงนี้
นะครับ
ติดซะเนาะ เละแล้ว มันจะจมนั่นน่ะ
โซ่เอียงด้วย
จมจมพ่อ
มันก็ต้อง เอารถ เนื่องจากโซ่ ลากพื้นที่ ที่เป็นลมด้วยกันนะครับ หาจุด โซ่ ของยัน มีที่คล้อง ครับแต่ของ MU49 เขา หาเหลี่ยมยาก
มันเละเลย
เครื่องก็เล็กด้วย
เนี่ย
คล้องไม่ได้
มีแต่ขี้โคลน คันมาดึงก็ เสียวจะจม
ครับเราก็จะเริ่ม ลากจูงนะครับให้สัญญาณแล้วครับพอออกตัว ครับรถผมจม
โอ้
เริ่มจม
ยุบลงเลยอ่ะ
ต้องถอยออกแล้วก็ปลดโซ่นะครับ
จมมันจมตั้งแต่ดอกแรกละ
แล้วก็จะเคลื่อนรถออกครับ
แล่นออกรู้ออกได้บ่บัดนี้
นี่จังหวะเคลื่อนรถออกนี่ครับ มันจมไปแล้วครับเนื่องจากรถแล้วครับ ออกไปได้หน่อยนึงครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ยังไม่มีรอยครับตรงนี้เรียบร้อยครับผม
ติดนะนั่น ติด
นี่ครับ ครึ่งล้อครับ
จมลึกกว่าคันนี้อีก
นึกกว่า ให้เรามาลากนะครับ
จมลึกกว่าคันนั้นอีก เอียงเลยอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ ตรงนั้นมันเละไงตรงกลางอ่ะ ตรงกลางมัน
ครับผมระหว่างรอ รถกู้ภัยรอ รถอีกคันหนึ่งนะครับ <laughs> ดูครับ เรามาวิเคราะห์กันครับ คนครับเดินเข้าไม่ได้นะครับนี่ ครับอันนี้ติดยันคานครับ อันนั้นยังไม่ถึงคานครับผม อ๋อครับมันไม่ออกเลยครับ แล้วยิ่ง ผาน จม ก็เรียบร้อยครับ อีกอย่างก็ ยาง โคลนเต็มยางนี่คือยังไงก็ออกไม่ได้ครับ นี่ มันเป็นล้อซ้ายนะครับ นี่ก็ล้อซ้ายเหมือนกันครับ จะออกนี่คือจังหวะที่จะวิ่งออกนะครับ จังหวะวิ่งออกมันก็ ดูดลงหายไปเลยครับ ขยับไม่ได้เลย นะครับเกือบค้ำนะครับดินเกือบค้ำ คานหน้า สรุปแล้วลึกกว่า ผู้ประสบภัยครับ กู้ภัยครับลึกกว่าผู้ประสบภัย นี่ครับ น่าจะเป็นคอนเทนต์สุดท้ายของปีแล้วครับ นี่ขนาดดินแห้งแล้วนะครับนี่ ปกติจะน้ำมีน้ำครับนะดูน้ำประมาณ ครึ่งคืบของต้นข้าวครับ นี่มันลดลงครับเหลือตรงนี้ครับ เป็นนาลอกนะครับ ก็ไม่ขึ้นครับ ต้องจับลาก ต้องจับเอาท้ายเข้ามาลากครับผม แต่พื้นที่ตรงนั้นมันแห้งไม่ได้จม พื้นที่ตรงที่ผมตกครับผม แล้วก็รอบสองครับอ๋อ นี่ครับใส่ สี่นะครับโลสี่ นี่ครับ ต้องกระตุกนิดนึงครับตุกปื๊ดรอบที่สองครับได้ขึ้นแล้วครับเรียบร้อยครับผมครับก็เนื่องด้วยมันหนักที่หางไถเลยนะครับ หางไถมันโค้งก็เลยขึ้นยากหน่อย
อีก ยกหางขึ้นอีกเนอะ ยกหางขึ้นอีก
ครับ
ยกหางขึ้นอีก
MU49 นะครับที่ตกหล่มนะครับ ใช้
บอก
ติดแป๊บนะครับที่รูสลักแล้วก็
เอาเลยเนี่ย
คานลากนะครับ
เออ
เนื่องจาก แป๊บทนแรงเนื้อก็จะขาด เข้าไปครับ ตอนนี้มันหลุดครับผม ก็เลยไม่ได้ลากครับ แล้วต่อมานะครับพอลากเสร็จโซ่มันจะมีจังหวะขาดนะครับเดี๋ยวดูกันครับ ปัญหา จังหวะที่นะครับมันก็จะ เหล็กที่ไปสอดเกี่ยวโซ่นะครับครับผม ปึ้งครับ เหล็กหักครับ เหล็กหักเหล็กหัก MU49 เสียงเบากว่า 62 เทอร์โบครับผมตัวนี้เป็นเทอร์โบโรงงานนะครับ เทอร์โบมาจากโรงงานครับ หางปั่นครับ
ดิ้นครับ ดิ้น ดิ้นแรงครับ มา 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 มาเลย ขึ้นครับผม ต้องโซ่ยาวครับ ยังไม่สุดครับ ยังไม่สุดครับ พอ พอ ครับ ครับแล้วครับ หนึ่ง yanmar สอง kubota ครับ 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 สามคันแล้วครับ